สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Money ออนไลน์ คลิปนี้มีแอปหาเงินออนไลน์มาแนะนำเป็นแอปที่สามารถเล่นได้ฟรีนะคะ ไม่ต้องลงทุนแม้แต่บาทเดียว แล้วที่สำคัญแอปนี้ไม่ต้องแนะนำเพื่อน การถอนเงินของเขาถอนเข้า True Money Wallet นะคะ เดี๋ยวก่อนจะไปดูแอปเกม เดี๋ยวให้ดูประวัติการถอนเงินก่อนนะ เมื่อเช้าเพิ่งกดเล่นไป แต่เอาจริงๆอะแอปเนี้ยได้มาประมาณ 2-3 วันแล้วล่ะ แต่ว่ายังไม่มีเวลาเล่น เพิ่งได้เล่นเมื่อเช้าแล้วก็กดถอนเงินไป นี่ให้ดูรายการตรงนี้นะ Player Max นี่2ยอดตรงนี้ นี่นะคะ2ยอดตรงนี้ อันนี้คือได้เมื่อเช้าที่กดถอนเงินแล้วก็เงินเข้าทันที จริงอยู่การถอนเงินของแอปนี้เขาจะถอนขั้นต่ำอยู่ที่ 0.01 บาท แต่อย่าลืมนะคะว่าแอปเนี้ยเขาเป็นแอปฟรี แล้วเป็นแอปที่จ่ายเข้า True Money Wallet การถอนเงินของเขาถอนได้ตลอดเวลา เราเล่นยังไงก็ได้ให้ถึงยอดถอนแล้วเราก็กดถอนแล้วเงินก็เข้าทันที ส่วนหน้าตาของแอปเกมจะเป็นแบบนี้นะคะ อะไรนะ Happy 2048 จะเป็นรูปน้องหมี เดี๋ยวเราเข้าโหลดแป๊บหนึ่ง นี่ Happy 2048 ใครที่อยากจะเล่นลิงก์ ลงไว้ให้ที่ ใต้คลิปนะคะ ใครอยากเล่นลิงก์ลงไว้ให้ที่ใต้คลิป การสมัครของแอปก็สมัครไม่ยาก มันก็เหมือนแอปเกมปกติทั่วไป กดดาวน์โหลด กดติดตั้ง กดเปิด แล้วก็กดเล่น เขาจะมีเมนูต่างๆให้เราขึ้นมาให้เรากด เราไม่ต้องสนใจ สิ่งที่เราสนใจมากที่สุดก็คือเราจะเล่นยังไงให้ได้รางวัล ขอปิดตรงนี้แป๊บหนึ่ง รางวัลประจำวันไม่เอาการเล่นเกมก็คือนี่นะคะ มันจะมีตัวเลข 2 4 8 16 ประมาณนี้ ถ้าเราเล่นไม่เป็นเขาจะมีมือบอก นี่เราก็กดเข้าไป เราเล่นจนกว่าเมนูถอนเงินจะขึ้น นี่นะคะ เราก็เล่นเข้าไป เห็นไหม คือตรงเนี้ย เพชรตรงเนี้ย คิดว่ามันน่าจะได้ยากอ่ะ เราเน้นตรงนี้ดีกว่า ไม่เอา นี่กัน เล่นเข้าไป กดที่ตัวเลขเข้าไป กดไปเรื่อยๆ เนี่ยนะคะ เรากดจนกว่ามันจะขึ้นว่าวงล้อเสี่ยงโชค ซึ่งวงล้อตรงนี้เรามากดดูวิดีโอตรงนี้เพื่อหมุนวงล้อตรงนี้นะคะ เดี๋ยวขอดูวิดีโอแป๊บหนึ่งแล้วจะมาหมุนวงล้อดูว่าจะได้เงินกี่บาท อันนี้ดูเสร็จแล้วมาดูซิเราจะได้เท่าไหร่ 200% ขอแสดงความยินดีคุณได้รับเงิน 0.0 บาท 0.03 บาท วิธีการถอนเงินก็คือให้เรากดที่คำว่ากดรับตรงนี้ รับรางวัลตรงนี้ คนที่เพิ่งจะรับรางวัลครั้งแรก เขาจะมีช่องให้เราใส่เบอร์ wallet นะคะ เราก็ใส่เบอร์ wallet ของเราเข้าไป เสร็จแล้วกดที่คำว่าถอน ถอนเงินได้สำเร็จกรุณารอการชำระเงิน อันนี้คือการถอนเงินของเขานะคะ แอปนี้ ถอนเงินรอไม่นานเงินก็เข้า แล้วการเล่นเกมของเขาก็เล่นแบบนี้เลยค่ะ ไม่ยาก ส่วนถ้าใครอยากจะแนะนำเพื่อน เขาจะมีเมนูแนะนำเพื่อนให้เรานะ แนะนำเพื่อนเดี๋ยวนะ เอ้ยไม่ใช่ <laughs> นี่ตรงนี้ เมนูที่2ตรงนี้นะคะ ตรงรูปกล่องของขวัญกล่องหัวใจตรงนี้ เราก็กดเข้าไปเสร็จแล้วเราก็ไปกดคัดลอกลิงก์ของเราแล้วก็เอาไปแนะนำเพื่อน รู้สึกว่าแอปเนี้ยการถอนเงินของเขาเขาจะจำกัด ครั้งละ 10 บาทใช่ไหมถ้าเราถอนเกิน 10 บาทมันจะไม่ได้ เราจะได้แค่ 10 บาทเท่านั้น ยังไงก็ใครที่เล่นเกินน่ะยังไงก็ลองสังเกตดูนิดนึงละกันนะคะ เดี๋ยวนะเงินเข้าแล้ว เดี๋ยวพาไปดูใน wallet ของเรานะคะ แอปนี้ แนะนำเลยนะคะ น้องๆคนไหนที่อยากได้เงินฟรี นี่ได้มาแล้ว 0.03 บาท นี่นะคะ คือจริงอยู่ว่ามันอาจจะน้อย แต่อย่างที่บอกว่าอย่าลืมนะคะว่าแอปเนี่ยเขาเป็นแอปฟรี แล้วก็ การเล่นของเขามันก็ไม่ได้ยากอะไรมากมาย แค่นั่งจิ้มตัวเลขตรงนี้ อันนี้ไม่เอา เราเล่นยังไงก็ได้เพื่อที่จะให้มันขึ้นวงล้อแล้วให้เรากด ดูวิดีโอแล้วก็กดถอนเงิน อ๋อลืมบอกคนที่สมัครครั้งแรกก็ถอนได้เลยนะคะ การถอนเงินของเขาคือ 0.01 ใส่เบอร์ wallet แล้วก็รอเงินเข้าแล้วก็จะมีเงินเข้าทันที บิลให้ดูแล้วนะคะว่ามีเงินเข้าจริงๆ ใครที่สนใจใครที่ชอบของฟรีแนะนำเลยนะคะได้แล้วอีกอันหนึ่งประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับการเล่น เกม 2048 Lucky ใครยังไม่มีอยากเล่นลิงก์ลงไว้ให้ที่ใต้คลิป ใครที่ถอนได้ไปกี่บาทแล้วก็เมนมาคุยกันที่ใต้คลิปได้เหมือนกันนะคะ คลิปนี้มาแนะนำวิธีการหาเงินเข้า wallet แบบฟรีๆก็หมดแล้ว ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้คลิปแรกยังไม่เคยกดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ กดติดตามไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ